คำถามต่อมาถามว่า โหมี2คำถามนะอาจารย์ประภาสเลือกหุ้นมาศึกษาอย่างไรครับเช่นอยู่ดีๆทำไมถึงหยิบหุ้นตัวนี้มาอ่านผมกำลังศึกษาหุ้นรายตัวแต่ไม่มีหลักการในการหยิบหุ้นมาอ่านเลยครับ
อืมอืม อืมคำถามดีครับ
ส่วนใหญ่เลือกจากอัตราส่วนงบการเงินดีผู้ถือหุ้นน้อย
ครับ
อยากได้หลักการเลือกว่าทำไมอยู่ๆถึงหยิบหุ้น ชื่อนี้มาเริ่มศึกษาครับอันหนึ่งก่อนแล้วกัน
โอ้คำถามดีครับ คือคำถามนี้เป็นคำถามที่เกิดขึ้นจากการทำงานจริงๆอะว่าเอ๊ะพอลงมือทำแล้วเราจะเริ่มต้นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคืออย่างนี้ครับ คือการที่เราจะคัดกรองนะคัดกรองหุ้นมาอยู่ใน list เราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็น list เริ่มต้นละกันประมาณนี้นะครับอันเนี้ย มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราเนี่ยจะใช้ criteria หรือว่าเงื่อนไขแบบไหนเนี่ยที่เราจะเอาคัดหุ้นกลุ่มนั้นน่ะมาไว้ใน list ของเรานะครับซึ่ง หลักการเนี่ยส่วนตัวพี่จะต้องบอกตรงๆว่า สิ่งที่ง่ายที่สุดเร็วที่สุด ในการที่จะคัดหุ้นเข้ามาไว้ใน list เนี่ยก็คือการที่ ดูผลประกอบการในอดีต อย่างเร็วๆ ใช่ไหมเช่น รายได้เติบโตไหมกำไรโตไหม ROE สูงไหมเนี่ยก็เป็นแค่3ปัจจัยของพี่หลักๆแค่นั้นเอง นะครับพอกองมาได้แล้วเนี่ยก็ได้หุ้นประมาณสัก 60-70 ตัวประมาณนี้ คำถามต่อมาคือก็ต้องมาดูต่อครับว่าแล้ว60-70 ตัวที่ได้มาเนี้ยเรารู้สึกแล้วว่าเฮ้ยกำไรโตดีรายได้โตดี ROE สูงแต่คำถามต่อมาคือแล้วเราจะเลือกตัวไหนใน60ตัวนี้ล่ะมันมาศึกษาตัวแรก อันเนี้ยก็ต้องเป็นตะแกรงตัวที่2อันนี้คือตะแกรงแรกไปแล้วใช่ไหมหยาบๆนะตะแกรงตัวที่2เนี่ยของพี่เนี่ยก็ใช้เรื่องของการ พอดีว่าอย่างนี้ พอดีว่า ส่วนตัวเนี่ย แน่นอนว่า VI เนี่ยต้องเลือกหุ้นถูกเป็นหลัก หุ้นดีด้วยนะแต่อย่าลืมว่าถ้าตะแกรงกองแรกเข้ามาแล้วเนี่ยจริงๆโดย
ครับ
nature มันจะได้หุ้นค่อนข้างโอเคเข้ามาอยู่แล้วไง แสดงว่าพอผ่านตะแกรงแรกปุ๊บเนี่ยหุ้นค่อนข้างก่อนค่อนข้างดีอยู่แล้วค่อนข้างดีอยู่แล้วนะมันผ่านคำว่าหุ้นดีมาแล้วไงรอบนึงนะครับ
ครับ อืม
ทีนี้รอบสองคือต้องถูกด้วย คำถามคือถูกก็พี่ ส่วนตัวเนี่ยพี่ใช้เครื่องมือช่วยก็คือเรียกว่า Excel นั่นแหละนะครับ ใช้ Excel ในการที่จะเอางบการเงินนะของหุ้นเนี่ย60ตัวเลยนะใน list เนี่ยนะ มาใส่ใน Excel นะแล้วก็ ประเมินมูลค่าหุ้นเลย ด้วยเครื่องมือที่ก็ ใช้อะนะเขาใช้อยู่อย่างเงี้ยก็เหมือนที่สอนไปนั่นแหละนะครับ เสร็จปุ๊บก็จะมองหาก่อนเลยครับว่ากองที่2คือกองก่อนว่าตัวไหนถูก ก็เลือกตัวนั้นน่ะ select ตัวนั้นน่ะขึ้นมาศึกษา ประมาณนี้นะครับ
อืม
ทีนี้ไอตัวไฟล์ template เนี่ยจริงๆแล้วก็เรามีแจกไว้ให้ ในคอร์สเวิร์กช็อปเรานะครับเพราะว่าก็คือเป็นการจับมือทำเนาะก็คือพี่จะสอนทุกอย่างที่พี่ทำเองจริงๆ 100% เลยประมาณนี้1 2 3 4 5เลยนะจับมือทำแบบนี้เลยก็ค่อนข้างเร็วเพราะว่าคือพี่จะมีคือลงทุนมานานแล้วอ่ะเบิร์ดมันก็จะมีเครื่องมือใช่ไหมนะครับที่ช่วยทุ่นแรงเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเนี่ยงบ1ตัวเนี่ยใช้คู่กับ โปรแกรมที่เรียกว่า Set Smart อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ได้งบมาค่อนข้างเร็ว แล้วก็มาทำไฟล์เป็น
อืม
automation นะเป็น automation ประมาณนี้ ก็คือพอแปะงบเสร็จปุ๊บเนี่ย valuation ออกเลยประมาณนี้
อืม
จริงแล้วเราใช้เวลากับหุ้นหนึ่งตัวแค่ ของพี่ใช้เวลาแค่สักนาทีเดียวคล่องๆหน่อยก็นาทีเดียว60ตัวก็ชั่วโมงเดียวเองอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็ได้ valuation ครบแล้วก็เลือกตัวที่ถูกมาแล้วคอยมอนิเตอร์เรื่อยๆครับว่าตัวไหนถูกก็หยิบมาศึกษาตัวไหนถูกก็หยิบมาศึกษา
เรียกได้ว่าเร็วกว่าดูคลิปเราจบหนึ่งคลิปอีก <laughs> ชั่วโมง
ใช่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 
เออ
แต่ก็จะมานานตอนศึกษาหุ้นใช่ไหมตอนศึกษาหุ้นก็ใช้เวลานานแหละ
อ่า
2-3 วันอะไรเงี้ยต่อหุ้นหนึ่งตัวอะไรเงี้ย
แต่ว่าไอ้กองที่เตรียมไว้ศึกษาเนี่ยพร้อมแล้ว
ใช่ แล้วก็คอยเช็คเรื่อย
คือสรุป ก็คือมีเกณฑ์เป็นเรื่อง ยอดขายโตทุกปี ROE กำไรโตทุกปีอะไรอย่างนี้ตะกองรอบนึงก่อนเอาตะแกรงรอบนึงก่อนก็จะได้มาชุดหนึ่งประมาณสัก60-70ตัวนะครับ
อืม อืม ใช่ ใช่
แล้วก็60-70เนี่ยไปไล่ประเมินมูลค่าซึ่งพี่ประภาสก็มี template ของตัวเอง
ใช่
ทีนี้ก็เลยจะเห็นว่ามัน มีตัวไหนมอสเยอะๆว่าง่ายๆส่วนลดเยอะๆแล้วก็ศึกษาตัวนั้นก่อนจะได้แบบถ้ามันดีจะได้ซื้อได้เลยแบบนั้น
ใช่ ใช่อืม แต่ถ้ามันไม่มีล่ะ สมมติว่าแต่ถ้าอย่างบางทีเนี่ยพอเอ้ยหุ้นอะไรวะงงว่ะ หุ้นเต็มพอร์ตแล้วอ่ะสมมติเงี้ยคือแบบถ้าอย่างเงี้ยพี่ก็จะค่อยๆไล่ศึกษาไปเรื่อยๆที่ตัว กับตัวเองที่สนใจแต่ส่วนมากก็อยู่ใน list นั่นแหละอยู่ใน60ตัวนั่นแหละก็จะเป็นตัวที่หนึ่งคือ ยังไม่เคยศึกษามาก่อนเลยใช่ไหมครับแล้วก็อาจจะมี
ครับ
criteria อื่นเข้ามาจับเช่
อืม
นราคาหุ้นเนี่ย มันลงมาจากจุดสูงสุดเยอะมาก 30% ขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเฉยๆแต่ไม่เสมอไปนะ แต่ต้องบอกเฉยๆว่าพอราคาหุ้นมันลงมาเยอะเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะถูกต้องไหมล่ะ
อืม อืม
ก็อาจจะเอาหยิบตัวนั้นมาศึกษาบางตัวก็ไม่ถูกมันแค่ลงมาจากยอดดอยเฉยๆมาอยู่ตีนดอยเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยบางตัวก็ไม่ได้ถูกนะแต่ก็เป็น criteria ไงคือถ้าไม่มี criteria เนี่ยไม่มีเงื่อนไขเราก็ไม่รู้จะเลือกตัวไหนไม่ต้องหลับตาจิ้มมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
อืม
มันก็ต้องหาหุ้นที่มันมีโอกาสที่เราจะได้ลงทุนด้วยใช่ไหมครับในการเลือก ครับ
อืม นี่แชร์ให้ฟังขำๆนิดนึงนะคือจริงๆอะผมรู้จักพี่ประภาสมา นานมากแล้ว นะครับ 6-7 ปีได้แล้วมั้ง แล้วประมาณสัก4 ปีก่อนเนี่ยโดยคร่าวๆอะนะที่ตอนนั้นพี่ประภาสยังไม่ได้มาสอนอย่างนี้เลยนะครับ ก็เคยมีคลาสแบบ Exclusive นะเรียนกัน 2-3 คนนะพี่ประภาสสอนแล้วก็มีนักเรียนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นมีแฟนผมไม่คนหนึ่งคนนะครับแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็มีอาจารย์อีกท่านหนึ่งอีกหนึ่งคนนะฮะที่สอนเรื่องอื่นอะไรอย่างนี้ ก็นั่งเรียนกันห้องส่วนตัวมากครับ แล้วก็พอเลคเชอร์ไปชั่วโมง2ชั่วโมงเสร็จปุ๊บพี่ภาคก็สั่งการบ้านแรกก็คือทุกคนวันนี้เดี๋ยวกลับไปนะไปไล่กรองหุ้นเนี่ยนะครับก็เอาเบาๆพอก็คือไล่ตั้งแต่ตัวอักษร
A ถึง Z
A ถึง Z คือทุกคนไปต่างคนต่างไล่ A ถึง Z มาใน เว็บเซตนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เท่าที่จำความได้ก็คือไม่ได้กลับมานั่งเรียน
หายเลย <laughs> ใช่ใช่คือนักเรียนหายหมดเลย
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมันหายไปเฉยๆอะนะครับจำไม่ได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพอมาเปิดคอร์สสอนเนี่ยมันสบายขึ้นเยอะละเพราะหนึ่งมี template ที่พี่ประภาส แบบคิดค้นปรับปรุงขึ้นมานะกับเพื่อนร่วมแก๊งนะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ มีเพื่อนๆที่เรียนด้วยกันร่วมรุ่นเนี่ยเวลารุ่นที่เราเรียนเนี่ยแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นใช่ไหมตอนนี้ประมาณรุ่นเท่าไหร่ละ13 14แล้วครับ
13ละ
เนี่ยสมมติรุ่น14เนี่ยก็จะมีคนมาเรียนแล้วก็มีเพื่อนเราแล้วก็จะแบ่งเป็นกลุ่ม กลุ่มนึงก็ไม่กี่คนจะได้เรียนได้ทำจริงนะครับแล้วก็แต่ละกลุ่มก็จะ เอาไป ตัวอักษรสล็อตนึงอาจจะเป็นแบบ
ใช่ใช่
A ถึง
A ถึง D dog อะไรเงี้ย
A ถึง D dog อ่ะกลุ่มที่1แล้วก็ D E ถึง D E ถึงอะไรสักตัวนึงอย่างเงี้ยนะครับ
อืม <laughs>
มันก็จะได้แบบช่วยกันน่ะ คือกลุ่มนึงก็มีหลายคนก็เอาไปคนละหน้าหน้าหน้าอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่คนละตัวอืม
ใช่ไหม แล้วมันก็จะได้แบบทั้งห้องก็จะได้ list หุ้นที่มันร่อนตะแกรงที่เป็นเกณฑ์ของวิทยาพาสออกมาแล้วเนี่ย จำนวนหนึ่งนะครับมันก็จะแบบเหมือน ต่างคนต่างได้ทำแล้วก็พอทำเสร็จ
เออ
ทุกคนแบบได้ประโยชน์ร่วมกันนะฮะ <laughs> ครับ
ใช่
ก็เป็นแบบการออกแบบคอร์สที่แจ๋วมากเลยนะ ได้ประโยชน์ทุก